สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมบรรยากาศ มาชมสายฝน มาฟังเสียงฝนตก มาฟังเสียงกบเสียงเขียด มาฟังเสียงฝนนี่แหละ มาชมภูเขาทุ่งนา นึกถึงตอนเด็กๆเลยทุกคน ตอนเด็กๆมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละ ตรงข้างล่างเนี่ยบ้านอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วข้างล่างนี่ก็จะลงไปก็ถึงที่นา บ้านเราอยู่ใกล้ทุ่งเนาะ ถึงที่นาทุ่งนาเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ มีวัวมีควายเยอะแยะ บ้านครูพัดก็มีวัวมีควายเยอะแยะด้วย เคยเป็นเด็กเลี้ยงควายด้วยนะ เคยเป็นมาหมดทำมาหมดตอนเป็นเด็กๆเนี่ยทำทุกอย่างแหละนะ ตอนนี้ก็ ทุ่งนาตรงนี้มันก็จะเป็นที่ ปลูกข้าว หน้าฝนปลูกข้าว หน้าแล้งเขาก็ปลูกหอมปลูกถั่ว ปลูกทุกอย่างนั่นแหละนะ ก็ปลูกทุกอย่างมันไม่ใช่เป็นทุ่งนาที่ไม่มีต้นหญ้าไม่มีต้นข้าวต้นอะไร เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาหลังจากการทำนาเสร็จเขาก็จะปล่อยพื้นที่ให้ว่าง มีวัวควายไปกินหญ้านะ ตามทุ่งนาแล้วก็วิ่งเล่น ตอนเย็นๆก่อนค่ำเนี่ย เราจะลงไปอาบน้ำตรงนั้นนะ ตรงลำคลองที่เห็น อยู่ ข้างล่างนั่นแหละ เป็นลำคลองเนาะ เป็นลำคลองแล้วก็จะวิ่งไปอาบน้ำตรงนั้น พอตอนเย็นๆหลัง4 โมงหรือหลัง4 โมงเย็นเลิกเรียน เราก็จะมาเล่นอยู่ตรงนั้นแหละ เล่นวิ่งกันอยู่ตรงนั้น พอก่อนค่ำเราก็จะไปอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านอย่างเงี้ย แต่มองตรงนี้เหมือนจะใกล้นะ ตอนเป็นเด็กกันไกลมากเลยเดินไปอ่ะไกลมาก เราก็วิ่งเล่นกันอยู่ตรงนั้น เด็กๆหลายคนเยอะแยะ คนเหล่านั้นนะ ยังอยู่ก็มีเสียชีวิตไปแล้วก็มีนะ ก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คิดถึงเพื่อน คิดถึงทุกคนเนาะ คิดถึงทุกคนที่เคยอยู่ร่วมกันมา ทุกชีวิตที่อยู่ร่วมกันมา การที่เราได้มานั่งมองอยู่ตรงนี้นะทุกคน ทำให้ได้คิดถึงทุกอย่าง ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกสงบ สงบมากขึ้นจริงๆด้วย สงบการที่เราได้มองธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัดจิต เขาบอกธรรมชาติบำบัดจิต บำบัดทุกคน บำบัดให้ทุกคนได้มองในสิ่งที่เราควรจะเป็น เราควรจะทำใช่ไหม มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ เขาบอกว่าธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทิวทัศน์ของภูเขาท้องทะเลหรือป่าเขาลำเนาไพรล้วนมีเสน่ห์ดึงดูดใจให้หลงไหล และได้สัมผัสธรรมชาติช่วยเยียวยาจิตใจทำให้รู้สึกสงบและ อยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติยังช่วยให้เรา ได้เรียนรู้และเข้าใจถึงชีวิตต่างๆรอบตัวเราได้ดีขึ้นจริงๆนะ มันมีความสุขจริงๆทุกคน การที่เราได้นั่งมองเฉยๆมองแบบเราไม่ได้ทำงานอะไรเลยอย่างเงี้ย ครูพัฒน์วันนี้ไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะเพราะว่ามันฝนตก แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้นั่งมองอยู่ตรงนี้ทำให้เราได้คิดนั่งพูดอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละ ทุกคน นั่งพูดอยู่คนเดียว ไม่มีใคร ต่างคนต่างอยู่แต่ละคนก็อยู่ในบ้านเราก็นั่งพูดอยู่คนนี้คนเดียวนะ เขาบอกว่าภูเขาไม่เคยโกหกความสูง มันก็บอกถึงความพยายาม วิวจากยอดภูเขาเป็นรางวัล สำหรับความอดทนจริงไหม จริงไหมทุกคนเป็นรางวัลจริงๆ เป็นรางวัลของความอดทนนี่มันมานั่งดูที่มานั่งชมวิวไปด้วยแล้วก็ไปอ่านบทความต่างๆด้วยนะอ่านบทความที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแคปชั่นเป็นคำคมดีๆอย่างเงี้ยอย่างที่เขาบอกว่าทะเลกว้างใหญ่ชวนให้หลงไหลคลื่นทะเลซัดสาดเตือนสติให้เรารู้จักความสงบเห็นไหมแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆนะ ป่าไม้เขียวชอุ่ม เป็นแหล่ง โอเอซิส ช่วยให้เรา หลีกหนีความวุ่นวายพบความสงบที่แท้จริงเห็นไหมท้องฟ้าอีกท้องฟ้าอีก ท้องฟ้าสีครามกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตเป็นแรงบันดาลใจให้เราก้าวไปข้างหน้าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนี่แหละคือคติเตือนใจของพวกเรา เรามันอ่านเรื่องแบบนี้คติสอนใจแบบนี้ก็ทำให้เรารู้สึกสงบร่มเย็นนะจริงๆ ทุกคน เขาว่าธรรมชาติโดยรวมธรรมชาติของ เป็นของขวัญล้ำค่าที่ควร ค่าแก่การอนุรักษ์ ให้เราได้ชื่นชมและเรียนรู้เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนนั่นเห็นไหมนี่แหละมันเป็นความสุขมันเป็นความสุข ความสุขเล็กๆน้อยๆจากธรรมชาติที่มอบให้พวกเราและได้อยู่เย็นเป็นสุข มองสีเขียวของต้นไม้ มองสายฝนที่ตกลงมาทำให้เราชุ่มฉ่ำได้เย็นใจนะคะ สิ่งที่สวยงามที่สุดของโลกไม่สามารถจะมองเห็นและสัมผัสได้ด้วยมือแต่สัมผัสได้ด้วยใจเห็นไหมเราก็อย่างนี้แหละมาสัมผัสด้วยใจสัมผัสด้วยใจจริงๆธรรมชาตินี่อ่านนะธรรมชาติไม่ได้สอนให้เราหลีกหนีปัญหาแต่สอนให้เราอยู่กับปัญหาและเรียนรู้ที่จะแก้ไขเห็นไหมคำคมดีๆอ่ะ ธรรมชาติคือครูที่ดีที่สุดสอนให้เราได้เรียนรู้เข้าใจและเคารพ สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตนั่น นี่แหละคือคำคมหลายๆอย่าง พื้นที่สีเขียวนะคะมีฮิวหัวใจได้ยินเสียงอะไรไหมธรรมชาติกำลังเรียกหาอยู่ในหลัก รักป่ารักเขาแล้วก็รักเราล่ะ <laughs> <laughs> ชอบธรรมชาติที่เราสวยงามแบบธรรมชาติ ชอบเธอชอบไหมวิวสวยๆแบบนี้ ชอบไหมอ่ะ ทุกคนชอบไหมวิวสวยๆแบบนี้ครูพัฒน์จะนั่งมองแบบนี้ มีความสุขกับการที่ได้ชื่นชม มีความสุขกับการที่เราได้มองธรรมชาตินะคะ เราได้มองธรรมชาติที่อย่างที่เราเป็น อย่างที่เราเห็น อย่างที่เราชอบเนาะ ธรรมชาตินี่แหละ ธรรมชาตินี่แหละทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วก็เย็นใจเย็นกายนะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนว่าหาเวลาว่าง มานั่งมองสายฝน มานั่งมองภูเขา มานั่งมองทุ่งนา มาฟังเสียงฝนตก ทำให้เรารู้สึกสงบและร่มเย็น คิดอะไรได้มากมาย บ้าๆบอๆก็ได้ <laughs> แต่ในบ้าๆบอๆนี่มีความสุขนะครูพัฒน์มีความสุขนะ ได้มานั่งมองตรงนี้วันนี้ รู้สึกมีความสุขจริงๆ อิ่มเอมหัวใจ ปัญหาทุกปัญหาเราแก้ได้ เห็นไหมครูพัฒน์ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่เดินไปเรื่อยๆ ราบรื่น ไม่ใช่นะ ชีวิตก็ระหกระเห ชีวิตก็ตกระกำลำบากมาเยอะ กว่าจะผ่านมาได้ ก็ใจนี่แหละนะคะ ใจของเรา อย่างที่เพลงเขาบอก ใจสู้หรือเปล่า ไหวไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธาไม่มีท้อ นี่แหละ เป็นแรงบันดาลใจทุกคน เป็นแรงบันดาลใจจริงๆ เข้ามารับชมคลิปของครูพัฒน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็รับฟังครูพัฒน์พูดบ้างนะคะ อย่ากดทิ้งไว้แล้วปล่อยให้ครูพัฒน์พูดอยู่คนเดียวเด้อ พูดแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป เราจะดูว่าเพื่อนๆเราที่เข้ามาฟังเราเนี่ย เขาฟังหัวใจเราไหม เขาฟังเราพูดไหม ไม่ใช่มากดสติ๊กเกอร์แท็บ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 แล้วก็ไปอ่ะ มันรู้สึกเหมือนกับการทำคลิปของเราไม่มีค่าจริงๆนะขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงฝนไปด้วย ฟังครูพัฒน์จ่มไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ